สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็เป๋นวันหยุดนะครับ ผมก็ได้อยู่บ้านนะครับเนาะ วันนี้นะครับ ได้พักผ่อนนะครับ ก็กิ๋นข้าวพร้อมหน้าพร้อมต๋ากั๋นต๋อนเจ๊านะครับ น้องไบร์ทก็กิ๋นข้าวกับหมูอบนะวันนี้นะครับ น้องไบร์ทก็นั่งกิ๋นคนเดียวนะครับ ก็น้องไบร์ทนี่บ่ชอบกิ๋นข้าวเจ้านะครับ แล้วบ่ชอบใผบังคับกิ๋นเนาะ จะต้องเอาใส่ในถ้วยหื้อเปิ้นนี่นะครับ เปิ้นจะกิ๋นคนเดียวเปิ้นนะครับ ได้อยากเปิ้นก็ได้หยิบกิ๋นนะ มักข้าวเหนียวขนาดนะครับ ตับมัก ผักมัก มักขนาดเลยนะครับ ป้อกับแม่ก็นั่งกิ๋นข้างๆ นี่นะครับ ก็ฝึกลูกไปตวยเนาะ ก็อันเนี่ยแหมน้อยนะครับ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยอาจจะลำบากนะครับ ก็หื้อฝึกกิ๋นคนเดียว เฮาก็ได้กิ๋นไปนะครับ ก็มีความสุขดีครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่จะบ่ได้เยียะหยังเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่กับลูกเนาะ เล่นกับลูกนะครับ กิ๋นข้าวกิ๋นหยัง ทำกิจวัตรประจ๋ำวันเนาะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เสาร์อาทิตย์นี่จะจ้วยกั๋นเนาะ ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้าพ่อง กวาดบ้านถูบ้านนะครับ ลกหญ้าพ่องนะ หลายอย่าง ล้างห้องนมห้องน้ำก็จ้วยกั๋นนะครับ คนละไม้คนละมือเนาะ ถ้าต้องรอน้องไบร์ทหลับก่อนนะครับ บ่อั้นนี่เยียะหยังบ่ได้เลยเนาะ ต้อง บ่อั้นน้องไบร์ทนี่จะงอแงครับ ถ้าบ่มีใผเล่นตวยนะครับ ต้องหื้อแม่เปิ้นต้องกล่อมน้องไบร์ทหลับหื้อก่อน ถึงจะไปจ้วยได้ ไปจ้วยผมตังนอกได้นะครับ อันนี้ก็กิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับนะ ต๋อนเจ๊านี่นะครับ ก็เมนูง่ายๆ เลย วันนี้บ่มีหยังหลาย ก็มีอบหมูเนาะ อบหมูสามจั้นเป๋นซี่โครงนะครับ แล้วก็ผัดอันวุ้นเส้นนะครับ ผัดแหนมใส่วุ้นเส้นนะครับ เหมาะขนาด น้องไบร์ทก็กิ๋นกับหมูอบนะครับ ปี้กะทิก็กิ๋นกับหมูอบเนาะ เหมาะขนาดแบบนี้นะ กิ๋นกับข้าวง่ายๆ ครับ ช่วงนี้อากาศตี้ลำปางนี่ค่อนข้างจะเป๋นฝุ่นนะครับ เป๋น ก็เขาฮ้องว่าเป๋นควันเนาะครับ เขาอาจจะเผาป่าเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าเผาตังใดนะครับ ออกไปไหนมาไหนนี่แสบต๋าขนาดนะครับ ต้องใส่แมสนะครับ อันตรายขนาดนะครับ ปาน้องไบร์ทไปนี่ก็บ่ค่อยปาไปตังนอกปะล้ำนะ วันนึ่งก็จะปาไปสักกำนะครับ ไปต๋อนเจ๊ากับต๋อนแลง อย่างตี้ไปกู้เตื้อนะ แต่จะเดินบ่เมินนะครับ เป๋นขี้ฝุ่นครับ เป๋นควันเป๋นหยัง ฮู้แสบตุ้มแสบต๋าหมดนะครับ ก็ถ้าอยู่บ้านนี่ก็ต้องเปิดเครื่องฟอกอากาศตวยนะครับ นี่ก็เป๋นอันเมนูตี้แม่เปิ้นนะครับ เยียะต๋อนเจ๊านี้นะครับ ง่ายๆ เลย บ่ได้ยากเลยครับ หันก่อครับ สามารถทำต๋ามได้เลยนะครับ นี่แม่บ้านเปิ้นก็เยียะเนาะ ก็มีผัดแหนมนี่ก็จะมีส่วนประกอบเนาะ เขาว่าส่วนผสมก็มีแหนมนะครับ มีหอมหัวใหญ่ มีพริก มีแหนมเนาะ มีมะเขือส้มนะครับ ไข่เหียนะครับ ก็ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบนี่ เฮาก็ใส่อันซีอิ๊วขาว ใส่ซอสหอยนางรม ใส่น้ำป๋า ใส่น้ำตาลกั๋นแหมน้อยนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่วุ้นเส้นเนี่ย วุ้นเส้นนี่ก็เป๋นวุ้นเส้นสดก็ได้ เป๋นวุ้นเส้นแห้งก็ได้นะครับ ถ้าเป๋นวุ้นเส้นสดนี่เฮาก็ต้องแจ้น้ำหื้อก่อนนะครับ โอ้ย บ่ใจ้ สดนี่ใส่ได้เลย ถ้าเป๋นวุ้นเส้นแห้งนะ เฮาต้องแจ้น้ำหื้อก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อกิ๋นข้าวกิ๋นป๋าอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็น้องไบร์ทก็ถึงเวลาได้ออกมาเดินแล้วนะครับ ต๋อนนี้ก็ประมาณ 9 โมง 9 โมงเกิ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ บ่เกินนี้นะครับ กิ๋นข้าวเสร็จปุ๊บก็ต้องปามาออกมาตังนอก บ่อั้นนี่งอแงครับ ต้องปามาเดินทุกวันบ่ได้เลยนะครับ ถึงเวลาปุ๊บก็ต้องแปะๆ แปะๆ แปะๆ นะครับ ก็ต้องปาออกมา เปิ้นก็เดินเล่นหน้าบ้าน หันหยิบหญ้าพ่อง หันหญ้าหยิบหญ้า หันใบไม้หยิบใบไม้ หันหมากหินหยิบหมากหินนะครับ ต้องระวังหื้อดีนะ วัยนี้เป๋นวัยตี้ชอบเอาอะหยังเข้าปากนะครับ หันดอกไม้ก็หยิบดอกไม้นะครับ ก้นพ่องลุกพ่องคุกคานพ่องก็ในนั้นนะครับเนาะ ละอ่อนมันก่ำลังหัดฝึกเดินนะครับ น้องไบร์ทยังบ่เถิงขวบเตื้อนะครับ น้องไบร์ทก็ 11 เดือนกว่าๆ อยู่ จะเถิงขวบก็วันตี้ 20 กุมภานี้นะครับ ก็เดินได้นะครับ ก็ประมาณตั้งแต่ 10 เดือนกว่าแล้วนะครับ เริ่มเดินได้เริ่มหยังนะครับ ก็บ่ค่อยแข็งเต้าใดเตื้อนะครับ ก็เริ่มแข็งก็ 11 เดือนนี่ก็เริ่มแข็งแล้วนะครับ ก็เล่นหน้าบ้านนี่นะครับ ผมก็ปาลูกก็เดินเล่นหน้าบ้านนี่ บ่ได้ไปไหนไก๋นะครับ บางเตื้อก็ปาไปโรงเรียนพ่องนะครับ ก็แล้วแต่ว่าอันถ้าแม่เปิ้นบ่ว่าง เผี้ยวบ้านเผี้ยวหยังนี่นะครับเนาะ มันเป๋นฝุ่นเป๋นหยังเนี่ยก็ปาไปแอ่วโรงเรียนนะครับ น้องไบร์ทก็ชอบครับ ไปแอ่วโรงเรียนนะครับ หันหมู่ปี้ๆ หันคนหลายเปิ้นก็ชอบเนาะ หันสิ่งแปลกๆ ใหม่ๆ นะครับ ละอ่อนวัยนี้ก่ำลังเป๋นวัยตี้เฮียนฮู้นะครับ ผมหันสังเกตลูกนะครับ ลูกหันหญ้า หันแมง หันหยังนี่ก็ใค่กำนะครับ บางเตื้อก็ต้องระมัดระวังเอาเนาะ บางเตื้อหันมดก็จะกำมด หันหยังก็จะกำหยังนะ เพราะว่าละอ่อนบ่ฮู้เตื้อนะครับเนาะ เฮาก็ต้องดูแลเป๋นพิเศษวัยนี้นะครับ ชอบโละชอบหยังนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็แม่บ้านเปิ้นก็ตากผ้าตากหยังเนาะ น้องไบร์ทก็ ต๋อนนี้น้องไบร์ทนี่ก็อยู่ตวยแม่เปิ้นนะครับ อยู่ตังลุ่มเนาะ แม่เปิ้นเอากิ๋นนมนะครับ ผมก็มาเผี้ยวตี้นอนนะครับ นี่เป๋นบนห้องนะครับ ในห้องนี่ก็มีตี้นอนครับ มีสองอันนะครับ นี่ตี้นอนนี่มี 6 ฟุตกับ 5 ฟุตนะครับ ก็นอนกับน้องไบร์ทนะครับ นี่นะครับ คาร์ซีทน้องไบร์ทก็ไว้บนนี่ บ่ค่อยได้มาใจ๊เนาะ ถ้าออกอย่างเช่นถ้าปิ๊กบ้านนะครับ ปิ๊กไปน่านก็ใส่คาร์ซีทหื้อกำนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้เวลานะครับ ฤกษ์งามยามดีก็มากวาดมาเผี้ยวบนตี้นอนนะครับ เอาผ้าพรมผ้าปูหยังไปซักเนาะ เพราะว่าอันมันหลายอาทิตย์แล้วนะครับ บ่ได้ไปซัก น้องไบร์ทต้องนอนนี่นะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ห้องนอนหลังนั้นก็มากวาดตังนอกก่อนนะครับ ตะปากประตู๋นะครับ เป๋นยักยมยักใหญ่นักขนาดนะครับ เป๋นฝุ่นเนาะ นี่ก็มากวาดเรียบร้อยปุ๊บแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปกวาดห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของก็อยู่ตรงข้ามนะครับ บ้านพักนี่จะมีทั้งหมดอยู่สองห้องนะครับ ตรงข้ามกั๋นเลยนะ มีสองห้อง แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำนะครับ นี่ครับ ห้องเก็บของเนาะ ผมก็เอาของเอาหยังเก็บไว้นี่นะครับ บ่ว่าจะเป๋นเอกสารเก่า เอกสารสิ่ง เอกสารต่างๆ แล้วก็เป๋นหมู่ของใจ๊นะครับ ตี้บ่ได้ใจ๊นะ ก็มาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ก็จัดเรียงหื้อเป๋นระเบียบเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็ถูเหียนะครับ ถ้าแขกไปใครมานะครับ ก็มานอนนี่ได้เนาะ บางเตื้อแม่มานะครับ ถ้าแม่บ่ได้นอนห้องปู๊นนะครับ แม่บ่นอนปู๊นก็มานอนห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็นอนได้สบายๆ ครับ อันเย็นเย็นนะครับ ห้องนี้ก็เย็นแล้วก็สะอาดตวยนะครับ แล้วนะเฮาก็มาถูมากวาดตังนอกนะครับ ตะกี้กวาดแล้วมาถูเรียบร้อย วันนี้ถือว่าเป๋นก๋านอัน Big Cleaning Day นะครับ บ้านพักเนาะ ยักใหญ่กั๋นนักขนาดนะครับ ต้องปัดต้องหยังกั๋นตลอดนะครับ เพราะว่าเฮามีลูกน้อยอยู่นะครับ วันนี้ก็เป๋นกิจกรรมเต้าอี้นะครับ เป๋นก๋านทำความสะอาดบ้านนะ เป๋นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้เอาไว้เต้าอี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับตี้รับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับ